สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง DT แปดหนึ่งสาม Channel วันนี้ก็ พามาเช็คต้นนะครับดูต้นครับมีลูกค้ามารับต้นนะครับ เอ่อ ช่วงนี้ ราคาเดิมครับสองร้อย เอามากก็เอามากคือหนึ่งร้อยห้าสิบต้นคือต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ที่ผมไม่ได้ตอบแชทลูกค้าก็ติดภารกิจนิดหน่อยนะครับนี่ครับหัวเกรียนมาเลย นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูครับต้นที่ผมขายนะครับ อันนี้ สวยงามตามท้องเรื่อง ชุดนี้เหลือแค่ประมาณห้าร้อยต้นนะครับรีบสั่งจองนะครับเดือนนี้ เพราะนอกนั้นก็ต้องรออีกสักเดือนหนึ่งครับตอนนี้ทำไม่ทันนะครับ อ่า นี่ครับ ส่วนต้นตัวผู้นี่ครับมี มีแถมให้ครับ อาจจะเล็กหน่อยนึงเพราะว่า เพาะไม่ทันเหมือนเดิม นี่นะครับ อ่า ส่วนท่านที่จองไว้แล้ว ประมาณสี่ร้อยห้าสิบต้นได้ก็นี่ครับเดี๋ยวให้ดูอันนี้จะอยู่บนบกแล้วนะครับ อันนี้คือเตรียมใส่ปุ๋ยให้แล้ว นี่นะครับ นี่แล้วก็ช่วงนี้เห็นว่าบริการส่งทางไปรษณีย์ด้วยครับเป็นแบบต้นอย่างเงี้ยมีแล้วแต่ ต้องสั่งเยอะนะครับเพราะค่าส่งท่านออกเองนะ ประมาณได้สักประมาณห้าสิบต้นต่อเขาเรียกว่ากล่องเขาครับห้าสิบต้นคือพร้อมดินพร้อมถุง ค่าส่งนี่จะอยู่มา สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ทั่วประเทศนะครับ อันนี้คือไม่จำกัดน้ำหนักอันนี้คือท่านออกเองนะครับถ้าอยากได้แบบชำเดี๋ยวผมจะวันนี้ผมจะไปส่งแหละแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ครับก็เดี๋ยวตอนนี้ก็อาจจะเอาต้นขึ้นรถก่อนเดี๋ยวให้ดูวิธีการขึ้นนะครับ
A few minutes later.
ครับอ่าตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาเรียงแล้วนะครับรถเป็นรถ สี่ประตูนะครับ นี่ วิธีการเรียงเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไม่ทัน ใช้ต้นกล้วยวางก่อน อ้าว นี่นะครับ อ๋อ สี่ประตูนี่ใส่ได้ประมาณสองร้อยห้าสิบต้น เดี๋ยวนะต้องใจเย็น เออเอานอนไว้ ใจเย็นเออ อ่า
ข้างๆนะ ก็เจอตรงครับ โอ้
มีแน่ครับอันนี้มาเอาผมไปสองเอาไปสามร้อยสี่ร้อยต้นละมั่งเดี๋ยวแถมให้บ้างครับ ตัวผู้แถมฟรีหมด แล้วก็ตัวเมียก็ถ้าเอาเยอะบางทีผมก็แถมกันให้เหมือนกันนะครับ นี่
จับน็อตใจเย็น
แป๊บนึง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 เย็นว่ะ
เย็นเจี๊ยบเขาบอก
เย็นเย็นเจี๊ยบเออนั่นแหละเย็นว่ะ
อ๋อหัวเทใส่ ครับหมอนให้มีนบนอนดีกว่า
เออ
นี่ครึ่งทางมีนบ
ฮะ
นี่ครึ่งทาง
กี่ครึ่งทางเหรอ
อืมประมาณห้าสิบ ทางไกลไปนะ หกสิบเลยประมาณหกสิบ
เหรอ
ไม่รีบนะ
ทาง หนทางยังอีกยาวไกลนะ
ตีสองต้นไปเลยอ่ะ
โอ้ย ขอขอมันลมแป๊บหนึ่งว่ะ
ไม่ได้แล้วจะเซ็นละ ลงไม่ได้ แค่สิบต้นสิบต้นพี่นพไปเร็ว
เอออีกสิบต้นเอออีกสิบต้นเอา
รถยาแก้วเหลือขวด นี่นอนเลย แก้ว นั่นแหละนี่แหละ เฮ้ยจะขึ้นแล้วพี่นพอีสาน
ฮะอะไร
เดี๋ยวพี่นพแม่ง รถรถคันนี้แม่งดีนะ วันนั้นเอารถคันมาแม่งใส่น้อยมาก
ไม่เกี่ยววันนั้นพี่เลี้ยงไม่ดีเอง
วันนี้อ่ะ
ก็เหมือนเดิมอะ
นี่
<laughs> ไม่ว่าไปนั่นเลี้ยงดีดิ
แล้วทำใส่ตะปูบ้าง
โอ้ยมากไม้เนี่ยใส่ได้อีกเป็นร้อยต้น
แค่ตรงเนี้ย
เออใส่ไปได้เป็นร้อยต้น
ขิงจัด
<laughs> นะต้องขิงมันบ้างนะ
ก็จะบอกว่าคนเลี้ยงมันดีอย่างนี้แหละ
นะ
ก็พูดอ่อม
เออยอตัวเองไงมีใครยอก่อน
ๆ
ได้ถ้าอัดดีๆอ่ะไปได้ อันนี้หลวมๆไปพอเขาเอาแค่เท่าไหร่ร้อยห้าสิบต้น
ลง
เอาเอา ไปหยิบแถมให้ผีเขาสามตัวนี้กันตาย ไม่ตายแต่ไปแถมให้ผีบ้าง น็อตน็อตไปเอากระโฟกแล้วก็เอ้ยน็อตเอาต้นตัวผู้ อ่า มาครับ ตัวผู้เอาไปสิบถุง ยี่สิบต้น นี่ครับนี่ นี่ครับเลี้ยงเสร็จแล้วครับร้อยห้าสิบต้นเดี๋ยวให้ดูรถ โอ้ย นี่ครับ สี่ประตูนะครับ ยังใส่ได้เยอะ ฮะ อ่าต้นสามต้นถุงสามต้นนี่ครับ
ต้นหมากวะน่ะ เว็บแรกคิดว่าหมากอะ
นี่ครับพี่เขาเอามาสองรอบแล้วนะครับ มาเอาผมสองรอบแล้วนี่ครับผมก็แถมให้บ้าง แถมหมดทุกคนแล้วครับ ถ้า นี่ครับเออเอาไปเลยสามต้นสวยๆเลยเนาะโฟกไปหยิบต้นสวยๆนู่นเลยใส่เลยสามต้น นี่ครับแล้วก็ที่แถมตัวเมียอีกเอ้ยตัวผู้ตัวผู้อีก นี่ครับ จะ ไหนเฮ้ยเอาเอานี่น็อตน็อตเอานี่เอานี่เอาเอาสองต้นไปนี่ครับผมแถมนี่แถมแบบสองต้นไปเลยครับคู่อ่ะ เออเอาตัวสวยไป เดี๋ยว มา สิบต้น เดี๋ยว เดี๋ยวยังไม่พอใจ เดี๋ยวไปเอานุ่นก่อน เอามีดตัดสละไปสักคานนึง
นี่นี่นี่
ไหนมีมีดอยู่ไหนวะมีมีด
นี่นี่ต้องต้องต้องไหลขึ้นมาด้วย
นี่เหรอ อ้าว ครับนะครับนี่ แถมเหมือนเดิม โฟกเอาเอาสลับวางก่อนไหม ถือนี่พี่หน่อย ถือกล้องพี่หน่อย ข้างหน้า จัดไปครับ มาซื้อต้นทีก็แถมกันบ้างครับ เออ เอาไป พี่เอ็มใส่รถเลยนะครับไม่ใส่ถุงเนาะ เฮ้ยใส่ถุงหน่อยดีกว่ามีถุงนี่ มามามา อ้าวขึ้นรถเลยอันนี้ขึ้นรถเลยแถมพี่เขาสามต้น นี่นะครับ ใส่ไปเลย อ้าวเรียบร้อย ครบเสร็จสับ
ยกขึ้นแล้ว
เอาเอาต้นตะพูขึ้น เอาไว้ข้างในปะ
ต้นหมาก คือต้นหมาก
อ้าว กี่ต้นไหนกี่ต้น
ไม่รู้ไม่ได้
ครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
โอเคอ๋อขึ้นไปหน่อย เอาให้ดูให้ดู อ่าอ่า โอเคเอากลางสแลมเลย หัดบ้างครับหัดบ้าง เออใช้บ้างนะ
ใช่กว่า
<laughs>